ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ แล้วกำลังทะเลาะกันอยู่แบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังกลับมาคุยกันค่ะนะ แล้วก็กลายเป็นแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีรุงตุงนางอะไรแบบนี้นะคะ ดวงในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถ้าเรื่องราวที่วางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดูเอ่อ อี พี อื่นๆได้นะคะ กวางใส่หัวข้อนี้เอาไว้อยู่ใน Playlist แล้วนะคะ ใบแรกค่ะ ห้า ห้าไม้ใช่ไหม เออ ห้าไม้นะคะ เออ ห้าไม้เนี่ยแสดงถึงการทะเลาะกันค่ะ แน่นอนค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีปัญหาแน่นอนนะคะ บางคนมีปากมีเสียงกันไปแล้วด้วยนะคะ เถียงกันไปแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องอะไรกันนะคะ ถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้เลยนะคะ อ่ะ มีไพ่สองเหรียญนะคะ อืม ที่เถียงกันที่ทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ แล้วเราอาจจะแบบบอกเขาว่า เธอมันไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เมื่อไหร่จะชัดเจนสักทีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงวนเวียนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันค่ะ เออ แล้วมันก็รู้สึกรำคาญใจค่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยยังคงเหมือนทำเหมือนกับเราเป็นแฟนอะ เออ แสดงออกว่ารักนักรักหนา แต่ก็ไม่ได้กลับมาเป็นอะไรกันแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้รู้สึกว่ารำคาญก็อาจจะมีการถามในเรื่องนี้กับเขาก็ได้ แล้วก็เกิดการทะเลาะกันก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งค่ะ ก็คือ เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยเป็นมีความสัมพันธ์กันเนาะ เออ แล้วคนเก่าๆของเขาอะแวะเวียนกลับมา อืม แวะเวียนกลับมา แล้วก็ดันมาบอกเราค่ะว่า เธอไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี เอ้า ไอเราก็อยู่ของเราดีๆอะเนาะ เออ อยู่ของเรามาแต่แรกของเราดีๆนะคะ กลายเป็นมือที่สามเฉยเลยนะคะ กลายเป็นตัวเลือกเฉยเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่ายังวนเวียนอีลุงตุงนางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกไม่ขาดสักทีนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะ ต่อมาค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ อืม ปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าสนใจแต่ตัวเองอะค่ะ เออ สนใจแต่ตัวเอง คิดแต่เรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยคิดถึงจิตใจเราสักเท่าไหร่ อืม นะคะ ทั้งที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดถึงเขาอะ เออ ว่า เออ วันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง ถามเขาว่าเขาเหนื่อยไหม หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยถามเราเลยนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบไม่รู้จักโตค่ะ ก็คือจะมาพึ่งพาเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ อืม มันจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ มีความง้องแง้ง มีความงองแงนะ ไม่รู้จะง้องแง้งงองแงอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะคะ จนแบบทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เอ่อ สิบเหรียญนะคะ เราก็ตามด้วยไพ่เดอะซันเลยค่ะ เอ่อ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่ เขาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ แล้วก็มีลูกติดมาอะไรแบบนี้นะคะ เออ แล้วพอมีลูกติดเนี่ย ปัญหามันก็อาจจะมาจากครอบครัวเก่าๆของเขาเนาะ เออ ที่ยังคงแบบ มาสร้าง เออ ให้คุณรู้สึกสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณรู้สึกแบบสั่นคลอนอะไรแบบนี้ก็ได้ สร้างความรำคาญใจให้กับคุณนะคะ เออ นะ บางคนก็เข้ามาดี เออ แต่บางคนก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบที่แบบมาจิกกัดมาแขวะคุณหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยค่ะ อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว มีลูกมีอะไรอย่างนี้มาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้อาจจะเข้ากับลูกเราไม่ได้ เออ ไม่เอาลูกเลย คือ คือจ้องแต่จะเอาเราอย่างเดียว <laughs> แต่คือไม่เอาลูกเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูแล้วก็แบบพึ่งพาไม่ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรอีกนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ คุณคบกับเขามาเนี่ย มาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่เคยรับรู้เรื่องครอบครัวของเขาเลยอะไรเงี้ย พอวันนึงไปเจออย่างเงี้ย เขาอะครอบครัวเขาดันไม่ชอบเราอย่างเงี้ย เออ ก็ได้นะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่หกเหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วย Devil ค่ะ อืม ไพ่ The Moon ออกแนวทำนองเดียวกันหมดเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันค่ะ อืม ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของความรู้สึกอยู่ก็ได้นะคะหรือในเรื่องของการเงินอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเอ่อในเรื่องของความรู้สึกก็จะเป็นทำนองว่าเราเนี่ยอยากอยู่กับเขามากเลยอะ เอออยากอยู่กับเขาแสดงออกเลยนะว่าอยากอยู่กับเขานะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็มีความเฉยๆนะคะเออดูเหมือนไม่ค่อยอยากอยู่กับเราสักเท่าไหร่ พอเราพูดว่าคิดถึงนะ เออรักนะอะไรเงี้ย ก็เฉยอะซึ่งมันควรจะต้องแบบ say it back ว่าก็คือแบบเอออาจจะบอกว่าเออคิดถึงเหมือนกันเลยเงี้ย คือก็ไม่ได้พูดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะเออความรู้สึกทำไมมันไม่เท่ากันอะไรแบบเนี้ยนะคะเอออาจจะมาในรูปแบบนี้ก็ได้นะเออคุณแบบเออต้องเป็นฝ่ายทักหาเขาก่อน เขาอาจจะไม่ค่อยทักหาคุณสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย อืมนะ เอออะหรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาอาจจะเดือดร้อนอะไรมาก็มักจะมาพึ่งพาเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ แต่ไม่เคยถามคุณเนี่ยว่า เธอวันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง แต่เธอมีเงินไหมคือแบบถามเรื่องเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูแล้วผลประโยชน์เกินไปนะคะนะ อืม หรือก็อาจจะเป็นการเอาเปรียบในสถานการณ์อื่นๆก็ได้นะคะ ก็อาจจะแบบไปทานโค้งทานข้าวเขาอาจจะไม่เคยแชร์ ไม่เคยเลี้ยง ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นไปได้ ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ละคนนะคะ อืม อันนี้กวางคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจแหละ ที่ถ้าเกิดไม่ต้องยกตัวอย่างก็น่าจะเข้าใจแหละเนาะ เออ อ่ะพวกถ้าเกิดพูดถึงไพ่ Devil เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อย clean เท่าไหร่นะ บางคนก็อยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็อาจจะมีเรื่อง สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ เออ มีเรื่องอย่างว่ากันแล้วนะ แล้วมันก็ค่อนข้างคลุมเครือมากๆเลย บางคนเนี่ย ก็อาจจะไปรู้ทีหลังด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว เออ มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมมีไพ่ The Sun คือความลับมันถูกเปิดเผยอะ่ะ เออ นะ หรืออาจจะเป็นความลับเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ที่เขาซ่อนไว้ค่ะ เขาอาจจะแบบ ไปติดหนี้คนอื่นเยอะแยะมากมายนะคะ ติดการพนันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วมันเป็นอะไรที่เขาปกปิดอ่ะ อืม แล้วอยู่คุณไปรู้ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย คนนี้มีนิสัยแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช็อกไง เออ มันก็รู้สึกว่าไปต่อดีเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon มันก็จะมีความแบบคลุมเครือ คุณรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ แม้กระทั่งความรู้สึกของเขาอะคุณก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจน อืม อ่ะ อารมณ์แบบนี้ รูปแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอพูดถึงราศีหน่อยนะคะ ราศีเพิ่มเติมนะ ก็มีราศีมังกรขึ้นมาค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงนะ ในตอนนี้คิดจะทำอะไรบ้างไหม ใบแรกค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ตามด้วยสามเหรียญค่ะ อยากจะกลับมาพูดคุยค่ะ ว้าว เอ้ย พูดซ้าย พูดซ้าย ตามด้วย High Priest นะคะ คืออารมณ์ประมาณว่าอยากที่จะกลับมาพูดคุย อยากจะมาชี้แจงแถลงไขในส่วนของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณ request เออ ต้องบอกงี้นะคะ เออ ถ้าคุณต้องการให้เขาจัดการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาก็จะฟังอ่ะ ก็จะฟัง แล้วก็จะรับปาก โอเค เดี๋ยวทำให้นะ เออ นะ แล้วเขาก็จะหวังว่าแบบ เออ เดี๋ยวคุณก็คงจะลืมๆไปแหละ อืม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นะ เออ ดูแล้วก็ไม่ค่อยแฟร์เนอะ เออ นะคะ ก็เหมือนไพ่บอกไปในช่วงสถานการณ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันค่ะ ก็คือตัวเขาเนี่ยจะคิดถึงแต่ตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยคิดถึงเราว่าเราต้องการอะไรนะ นะ ใครที่รู้สึกว่ายังอยากไปต่อยังไหวอยู่นะคะ ก็ ก็ไปต่อได้นะคะ <laughs> ใครที่ไม่ไหวก็คือ move on ไปเลยนะคะ move on ไปเลย มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ อืม เนี่ย ไพ่ The Star ค่ะ ตามด้วย King of Swords ค่ะ เออ เขาไพ่ขึ้นมานะคะ ในความคิดของเขาบอกว่าอย่าให้เขาได้เลือกเลย นะตอนนี้อย่าให้เขาเลือก เขาไม่อยากเลือกอะไรทั้งนั้นนะคะ เออ นะ เออ ก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ที่กวางบอกไปอะค่ะ ว่าถ้าคุณบอกให้เขาเลือกเนี่ย เขาก็จะแบบเฉยๆ นิ่งๆ นะคะ อาจจะทำตามที่คุณต้องการแค่แบบเดือนสองเดือน วีคสองวีค แล้วก็เป็นใหม่นะคะ เออ นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะ อืม เออ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย เดี๋ยวขอไพ่ขยายนิดนึงนะคะ The Star หมายถึงอะไรเอ่ย คนคนนี้นะคะ อารมณ์ประมาณว่า อืม เขาจะใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา เออ แล้วก็ทำเป็นเหมือนโมโหโทโส เออ ทำเรื่องราวให้มันใหญ่โตนะคะ เออ ดังนั้นเวลาที่เขาโมโหโทโสแล้วเรื่องราวใหญ่โต คุณอย่าไปไปเชื่อเขานะ <laughs> เออ เขาจะทำให้เหมือนว่าคุณผิด ทำให้คุณรู้สึกแย่ กดคุณลงไป แก๊สไลท์คุณ ปั่นหัวคุณแบบนี้นะคะ นะ เออ เนี่ย ทำโมโหโทโสนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ย เขาก็จะยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่เลย ทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ เออ มันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ ดังนั้นไพ่ก็เตือนให้คุณระวังไว้ก่อนว่าเขาจะมาแนวนี้นะ เออ ดังนั้นก็ต้องหาทางรับมือกับเขานะคะ อืม เอ่อ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่ามีข้อความอะไรอีกบ้างนะคะ อ่า สองไม้ค่ะ อืม ขอเก็บไพ่ก่อนนะ สองไม้ ตามด้วย Magician ค่ะ คนคนนี้นะคะ เอ่อ แพ้การที่คุณไม่ใส่ใจ แพ้การที่คุณไม่พูดคุยกับเขา ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณทำเหมือนแบบห่างๆจากเขาเนี่ย ทำห่างๆจากเขานะ สองไม้ เอ่อ ไม่ค่อยสนใจ เมื่อก่อนคุณเป็นคนโทรหาเขาก่อนเนอะ อยากอยู่กับเขา คิดถึงเขาก็บอกรักเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนนี้ต้องลองเฉยๆดูละ ถ้าคุณเฉยๆมีโอกาสที่คนคนนี้ จะพยายามนะ ดึงคุณกลับไปอยู่ในชีวิต อืม นะคะ นะ เป็นคนที่แบบ กลัว กลัวที่จะเสียของตัวเองไปน่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ เอามาดูกันต่อนะจ๊ะ แฮงแมนค่ะ อืม ตามด้วย สิบไม้ค่ะ ในช่วงที่ไม่มีคุณนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคุณชีวิตเขาลำบากค่ะ ชีวิตเขาลำบากค่ะ เขาต้องเจอเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะ อืม เขาก็อาจจะเอาเรื่องความยากลำบากของเขามาขอความเห็นใจจากคุณก็ได้นะ เออ บางคนเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินใช่ไหม เออ ต้องระวังนะ เขาก็อาจจะแบบว่า เธอ ตอนเนี้ยเราลำบากมากเลย ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องระวังนะคะ อืม อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าณตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สี่ไม้ค่ะ คิดถึงอยากอยู่ด้วยค่ะ คุณคือความอบอุ่นของเขา คุณคือความมั่นคงของเขา คุณคือคนที่เอาใจใส่เขามากที่สุด <laughs> เออ ต่อมาค่ะ King of Cup ค่ะ เขารักคุณนะเนี่ย อืม เขารักคุณนะ มันดูพฤติกรรมย้อนแย้งใช่ไหมคะ เออ รักแต่ทำไมทำแบบนี้ กวางเคยบอกในหลายๆคลิปอยู่เนอะว่าความรักมันก็มีกันหลายรูปแบบมากๆค่ะ รักที่เห็นแก่ตัวเอง เออ รักที่เอาแต่ได้ เออ รักที่เสียสละ รักที่เป็น unconditional love มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ในแง่มุมนี้ค่ะ มันเป็นความรักที่ เออ เขาอยากให้ตัวเขาเองสบาย เออ แต่ถามว่ามันมีความรักที่บริสุทธิ์ใจด้วยไหม มันก็มีแหละนะคะ มันก็มีแหละเนาะ เอามาดูกันต่อนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาคุยกับคุณมาก อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตมากๆเลยนะคะ การที่ไม่มีคุณอยู่อ่ะเนี่ย มันขาดความตื่นเต้น มันขาดความแบบยังไงอ่ะ เออ ความสบายอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ นะ เออ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเนี่ย มันดีจริงๆนะคะ มันดีจริงๆ แล้วก็เขาก็ นึกถึงในเรื่องอย่างว่าด้วยแหละ เออ เพราะว่านี่มันเป็นไพ่ sexual card เนอะ เออ เขาก็นึกถึงในเรื่องอย่างนั้นด้วยค่ะ เออ ขาดคุณไปก็รู้สึกเหงาเหงา ครั่นเนื้อครั่นตัวแปลกๆ อะไรอย่างนี้ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะอ่ะกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะ ลากันไปนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนื้อของใครก็ได้นะคะ อืม เอ่อ รายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณนะคะ ชื่อเล่นนะ แล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นนะคะ รูปเริ่มอะไรไม่ต้องนะคะ เก็บไว้ นั้นเป็นข้อมูลส่วนตัว แล้วข้อมูลของทุกท่านกวางไม่เคยเอามาโพธนานะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ใบแรก อืม เขาอยากให้คุณเนี่ยพูดแบบตรงไปตรงมา เออ บางคนก็อาจจะแบบคิดละ กูพูดหลายรอบแล้วนะ กูพูดตรงไปตรงมาว่าต้องการอะไรเนี่ย ไม่เคยได้ตลอดเลยเลยแบบนี้ใช่ไหม เออ อืม นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยชอบคุณอยู่ นะคะ มันอาจจะมาได้หลายรูปแบบนะ เพื่อนของเขาชอบคุณก็อาจจะหมายถึงว่าแวดวงสังคมของเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนดี เออ คุณมีภาษีดีกว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา อ่า แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ก็คือ เอ่อ เพื่อนเขาเนี่ยอาจจะแบบแอบชอบคุณ เออ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนหรือว่าจะชัดเจนกับคุณได้หรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ ว้า เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ อืม คุณเป็นคนที่แบบเซ็กซี่เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เออ ผู้หญิงนะ เพศไหนๆก็เซ็กซี่ได้นะคะ ใช่ไหม ถ้าคนเป็นผู้หญิงอะฟังแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ เป็นแบบเพศชายก็เซ็กซี่ได้ใช่ไหมเอ่ย เออ แล้วความเซ็กซี่เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องของรูปลักษณ์อะไรอย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของสมองก็ด้วยนะ เออ แบบดูฉลาดอย่างเงี้ย เออ เวลา คุณเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เวลาเขาฉลาดพูดอะ เออ เออ ไปต่อลงต่อรองหรือว่า เออ ไปอยู่กับผู้คนแล้ว วิถีการพูดของเขาอะมันดูน่าหลงไหลอะ นี่คือก็คือเรียกว่าเซ็กซี่ได้เหมือนกันนะ ฉลาดเหมือนกัน เออ แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ นะ อืม อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมค่ะ ดูเวลาไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เอ่อ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็รายละเอียดการดูดวงราคงราคาอะไรเงี้ย จะแอดไลน์ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูใต้คลิปอะค่ะ ใต้คลิป ใต้คลิปเนี้ย เออ มันจะมีราคาอยู่นะคะ เอาวันนี้กวางจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย